ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา
อ้าว ทำอะไร
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนนะ เพราะว่าเรา เผลอไปปิดไมค์นะคะทุกคนปิดไมค์ของเพื่อนนะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ
วันนี้เราจะมา ใช้ชีวิตในสร้างบังเกอร์กันทุกคน ฮะอะไร อะไรวะ เออ อิว เดี๋ยวนะ อุ้ยเราเปิดมาแล้วเรามีกระสอบด้วยเอ้ยแม่เขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารในกระสอบเออใช่ อ๋อเออว่ะ โอ้ยพอใจ อืม โอ้โหมีผ้าพันแผลด้วยนะเนี่ยคน อืมเอาโอ เค ถ้าเจอค้อนสองอันก็เอามาให้ด้วยนะ ฮะ ค้อนอ่ะค้อนใหญ่ๆอะ อุ๊ย อุ้ย อืม โอ้ยัมมี่ ตัง1 บาท อะไรวะแกซอมบี้เหรอ ตอนนี้ไม่รู้จะไปตรงไหนดีอะทุกคน แบบนี้มันมีปืนไหมวะเนี่ย อืม อุ้ยเจอค้อน นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ต้องเก็บกระสุนไว้หมด นี่ อุ้ยจะมืดแล้วนี่หว่า แกมีขวานยัง โอเคเดี๋ยวไปให้ อู้ตายแล้ว ฮะ เออทำไปเถอะ แกจะไม่กลับจริงๆหรอ อ่านี่ขวานโอ้โห อ่าขวาน ขวาน อุ้ย ทำไมโหแกแค่ว่าแค่2 วันแรกนี่คืออาหารมันดูเยอะจัง มีตังค์อยู่แค่51 บาทจะซื้ออะไรได้ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้แล้วกันนะทุกคนว่าจะมีอะไรซื้อบ้าง โอ้โหมีแต่แพงๆเนี่ยอันเนี้ยหาซื้อยังได้เลยเนี่ย อือฮึลอง เนี่ย จริงๆไอ้พวกเนี้ยมันสามารถหาเอาเองได้นะเนี่ยไม่ต้องซื้อก็ได้นะเนี่ยทุกคน อืม เออแกเราว่าเราไปหาเอ้ยไม่ใช่ดิเราว่าเราตกแต่งดีกว่า เราจะไม่ไปหาหาละ เอา เนี่ยมันไปหาแกแล้วกรรมตามสนอง มันวางไปก่อนแล้วกัน ฮะ ฮะ จ้า โอ้ โอ้ ไอเพลงเขมรนะเผลอๆเราร้องได้อะ เนี่ยทุกคนวางไม่ได้สักที อุ๊ยอะไรวะ ฮะ วางตรงนี้ทำไม อุ๊ย อุ๊ย แกเรากดไอ้คำว่าประสานแล้วนะแต่ทำไมมัน ยังขยับได้อยู่อะ ไอ้ตรงประสานน่ะ ประสาน ประสาน บักแน่ เออวางตรงนี้แหละ นี่อาจจะตกแต่งไม่สวยแต่มันคืออะไรก็ไม่รู้เลย อุ้ยอะไรวะเนี่ย แกไอ้โครงกระดูกมันตัวติดกันเนี่ยตอนเนี้ย ทำไมเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ย เราหลอนแล้วเราหลอนโครงกระดูก หลอน อุ้ย แกเราเผลอใช้ผ้าพันแผล อือหือ อือหือ ฮะ แกชื่อมันแปลกๆนะ แกสรุปมันอ่านว่าอะไรวะ โอ๊ย ขนเขอะมายังไง ขนเขอะขนเขอะ จะรั่วขนเขอะ จริงหือ ช่วยอะไรอะ โอ๊ยแกไม่ต้อง เออแล้วแหละแกอาจจะบ้าก็ได้นะ ไม่รู้อะ อือฮึ ตอนนี้เรากำลังจัดเรียงอาหารอยู่ ให้มันดูรกขึ้นกว่าเดิม โอเคให้เราจะจัดเรียงอาหารให้มันดูรกขึ้นกว่าเดิม โอ้โหโอ้โห อือหือโอ้ย ไม่ โอ้โห ว้าย อ๋ออันนี้เปิดปิดอ๋อ ขำทำไมเหรอเพื่อน เออ เปล่าเปล่าเปล่าอีบ้า อือหือมันมาแล้วนั่น มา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  เราตีครั้งเดียวตายเลย มันยังเหลืออีกปะวะแกมันเหลืออีกนั่นน่ะแกมันกระโดดมาได้นะเนี่ยไอเนี่ย สังกะสีก็ เราว่าแกน่าจะเอาสังกะสี สารสารสาร โหเพิ่งรู้แล้วเนี่ย โอ้โห อือหือให้เงิน โอ้โอ้ แกก็ต้องวิ่งหนีมันแล้วแหละถ้าแกขี้เกียจฆ่ามันอะ แกเราว่าอาวุธในแมปนี้น่าจะเป็นค้อนละมั้ง โหทุกคนอาหารเยอะมากโอ้ my god สร้างแล้วเออ อืมใช่ถ้าหาให้หมดนี่คงไม่ได้แหละ อืมเราก็ว่างั้นแหละ อะไรวะ อืมไม่ต้องทำให้สวยหรอกแต่ว่าเราต้องการแค่แบบข้างในให้มันสวยเราเน้นสวย <laughs> อือฮึ ได้แล้วเนี่ยมั้งถ้าปิดหมดอะ